Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีนะนักตกปลาครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะครับ อยู่กับผมในช่องป๊อกป๊อก fishing นะครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ ก็เลยจะมาจัดชุด ตีเหยื่อปลอมนะครับสำหรับตกปลาช่อนนะครับ คือมีนัดกับพวกไว้ว่าจะไปตกปลาช่อน นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปเพราะว่าผม กักตัวอีกแล้ว นะครับ กักตัวอีกหนึ่งรอบ นะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ ไม่ได้ตกปลาก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดเซตให้ นะครับสำหรับตกปลาช่อน นะครับ ตีเหยื่อปลอมตกปลาช่อน งบ ไม่เกิน สองพัน บาท นะครับ คันนะครับ คันก็จะเป็นคัน AIRGEAR นะครับ AIRGEAR ตัวเป็น เอ็กคอร์ด Nano นะครับ ตอนนี้ สดๆจริงๆยังไม่ได้เปิดซิงเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหน นะครับ คันก็จะเป็น คัน เวท แปดถึงสิบเจ็ดนะครับ ตัวคันเป็นเนื้อกาไฟ นะครับ ลายก็จะเป็นลาย เอ็กคอร์ด นะครับ เป็นลายคาร์บอน เอ็กคอร์ด นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย มันจะสะท้อนไฟหน่อยนะ เป็น เอ็กคอร์ด นะครับ เป็นไกด์ ขาเดียว นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นคัน หกฟุตหก นะครับ ทรงสวย นะครับ ด้ามก๊อกกับโฟมนะครับ เป็นทรงพุดเดิ้ล นะครับ เวทก็กำลังดีนะครับ ไม่อ่อน นะครับ ผมก็จะมาประกบกับรอกสปิน นะครับ เป็น ตัวนี้เป็น Shimano นะครับ Shimano เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งพัน รอกเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ เสียงดีนะ เสียงกิ๊กเลยนะครับ หมุนลื่น หมุนลื่นมาก หมุนเนียนมาก รูปทรงถือว่าใช้งานได้สวยนะครับ Shimano ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เสียงก็กำลังดีตัวนี้เป็นเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ เบรกอยู่ที่ สามกิโล นะครับ แล้วก็ทดรอบห้าต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ ลูกปืนมีสามลูกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ใช้งานได้จับต้องได้นะครับไม่แพงมากนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย พี อี หนึ่ง ถักเก้า นะครับของเอ่อยี่ห้อ Kingfish นะครับ เป็น พี อี หนึ่ง ถักเก้า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ สายก็จะเล็กๆนิดนึงนะครับ สาย พี อี หนึ่ง ยี่สิบ ปอนด์หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ขนาดสายอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก มิลลิเมตร เป็นสายที่เล็กมากนะครับแต่ผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ สำหรับชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบ บาท นะครับประมาณนี้ นะครับได้คันสวยๆนะครับเป็นคัน AIRGEAR นะครับ receive ก็เป็นของ AIRGEAR นะครับ ตรงนี้เป็นก๊อก นะครับกาไฟทั้งเส้นนะครับกาไฟทั้งคันเลย นะครับ ก็ สำหรับน้าๆที่กำลังนะครับมองหาชุดตกปลาช่อนนะครับผมว่าชุดนี้ก็ น่าจะตอบโจทย์ของน้าๆหลายๆท่านนะครับ ก็ชุดนี้นะครับคันรอกแล้วก็สาย พี อี นะครับซื้อได้ที่ ร้านเซียนเบ็ดปากน้ำสมุทรปราการนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ มีถูกกว่านี้ก็มีนะครับเป็น คันอาบูแต่ไม่ใช่กาไฟนะ คันเป็นเป็นอ่าเป็นไฟเบอร์ของอาบูก็อยู่ราว สามหรือสี่ร้อยกว่าบาทนะครับประมาณนี้แต่ว่า ผมเอากาไฟมานะครับมันก็จะตอบโจทย์เราได้ดีกว่า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคันเนี่ยมันจะเหนียวขนาดไหน นะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไปลองเทสให้ดูนะครับ ส่วนเหยื่อก็ ลองเอา ที่นานะชอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าของผมก็มีเหยื่อของผมชุดหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยได้ออกไปตีปลาช่อนนะครับ ส่วนมากผมไปตกปลา พวกปลานิลพวกอะไรจะมากกว่าปลานิลปลาบึกอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะออกไปแนวนั้นนะครับ คืออันเนี้ย นัดกันไว้ นะครับว่าจะไปตีปลาช่อนกัน แต่คันเก่าผมเนี่ย ผมให้พี่ชายผมไปแล้วนะครับ เอาไปตีปลาช่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลย ซื้อชุดใหม่มานะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางให้กับนานาหลายๆท่านได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ ช่วงนี้ผมกักตัวนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรที่มันไม่ต้องไปออกหมายก็ แนะนำมันเข้ามาได้ครับ ผมก็บางทีผมก็คิดไม่ออกว่าผมจะทำอะไรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ติดทำบ้านด้วยนะครับ คลิปก็จะห่างๆหน่อยนะครับ เนื่องจากไม่มีเวลาออกไป นะครับ ต้องทำบ้านก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ